อยากขาวแบบสุขภาพดีต้องดูคลิปนี้ สวัสดีค่ะช่องจิตสบายกายแข็งแรงนะคะ วันนี้ฝนจะมาแนะนำนะคะ ว่าทำอย่างไรให้ขาวนะคะ แบบสุขภาพดีนะคะ คือซึ่งเป็นสิ่งที่ฝนได้ลองใช้มาแล้วนะคะ นี่เลย เป็นโลชั่นนะคะ อันนี้เป็นเวชสำอางนะคะ ยี่ห้อนะคะ เอ็กเซนะคะ ก็คือ เขาจะผสมนะคะกลูตาไทโอนเข้มข้นเลยนะคะ ฝนเนี่ยอย่างที่ทราบกันอยู่นะคะ ฝนป่วยนะคะ ต้องรับการฟอกไตนะคะ สัปดาห์ละ 3 ครั้งนะคะ ตอนนี้ฝนฟอกมาได้10ย่างเข้าปีที่ 14 แล้วนะคะ ปกติคนไข้ฟอกไตผิวจะคล้ำนะคะดำนะคะ เป็นปกติอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าของเสียเนี่ย มันไตไม่สามารถทำหน้าที่ได้ อย่างคนปกตินะคะ ผิวเราก็จะคล้ำนะคะ เพราะว่าของเสียไม่ได้ออกอย่างคนปกตินะคะ ถึงต้องไปฟอกนะคะ ฝนน่ะก็ปกติเดิมเป็นคนที่ผิวขาวขาวมากๆนะคะ ขาวแบบโอโม่เลยนะคะ แต่ว่าพอมาฟอกไตนะคะ เป็น นานแล้วนะคะ ฝนก็พยายามเนาะ เสาะหาวิธีที่จะทำให้เราถึงแม้ไม่ขาวแบบเดิมนะคะ แบบขาวแบบโอโม่ที่เราเคยขาวอะแต่ก็ขอให้ขาวขึ้นมา ในระดับหนึ่งพอดูได้นะคะ ก็ น่าจะโอเคนะคะฝนน่ะพยายามใช้หาผลิตภัณฑ์อะไรมานะคะ จนฝนมาเจอตัวนี้นะคะ เอ็กเซตัวนี้นะคะ ฝนน่ะ ก็ลองใช้ดูตอนแรกก็ไม่ได้เชื่อ เพราะว่าใช้ทุกยี่ห้อมาหมดแล้วนะคะ จนมาเจอตัวนี้นะคะ ก็เลย เห็นผลจริงๆนะคะ ก็เลย อยากจะแชร์นะคะสำหรับ คนป่วยฟอกไตโดยเฉพาะเลย ยิ่งคนไม่ป่วยคนปกติอ่ะยิ่งจะเห็นผลนะคะ เพราะว่าขนาดฝนฟอกไตอ่ะยังเห็น ผลได้ดีนะคะ เห็นผลชัดเจนนะคะ ว่าผิวเรารู้สึกขาวนะคะ ใสขึ้นนะคะ ถึงแม้มันจะขาวใสแบบ ได้ไม่เหมือนเดิม แต่ก็โอเค ถือว่าดีกว่ายี่ห้ออื่นๆที่เราเคยใช้มานะคะฝนก็เลยชื่นชอบและก็อยากจะแนะนำนะคะ คนที่ป่วยฟอกไตนะคะ ลองใช้ดูนะคะ ส่วนคนที่ไม่ป่วยก็ใช้ได้นะคะ ยิ่งดีลองไปดูนะคะ ยิ่งจะเห็นผลกว่าคนป่วยด้วยซ้ำนะคะนะคะเนี่ยค่ะ รู้สึกว่าผิวเราเมื่อก่อนฝนอาจจะเป็น รอยด่างดำนะคะ ตอนนี้ใช้แล้วผิวเราอ่ะดีขึ้นนะคะ ขาวขึ้นนะคะ ดูใสขึ้นนะคะ ถึงแม้ไม่ขาวใสมากเหมือน ก่อนนะคะ แต่ว่าก็ใสขาวกว่าก่อนเยอะนะคะเมื่อก่อนจะออกคล้ำนะคะ ผิวมันจะแบบ คล้ำอะค่ะ นะคะ เหมือนมืดๆ บอกไม่ถูกนะคะ มันออกคล้ำๆนะคะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าได้ผลเป็นที่พอใจนะคะ แค่นี้ฝนก็โอเคแล้วนะคะ ถึงแม้ไม่เหมือนปกตินะคะ แต่ว่า ก็เลยประทับใจอยากจะแชร์นะคะ หาซื้อได้ ฝนไปซื้อที่วัตสันเลยนะคะ เขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ว่าปลอดภัยนะคะ เป็นเวชสำอางด้วยนะคะ อันนี้เลยชื่นชอบแล้วก็อยากจะแนะนำนะคะ ใช้มาตอนนี้เป็นหลอดที่ 2 แล้วนะคะ หลอดแรกก็เห็นผลแล้วค่ะ ผลอะเห็นเลยนะคะ ก็เลย แนะนำนะคะ ลองไปดูนะคะ เอ็กเซ่นะคะ ดีมากนะคะ ขอแนะนำเลยนะคะ ลองไปใช้กันดูนะคะ หาซื้อได้ ตามวัตสันนะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะคะ 159 นะคะ ฝนซื้อนะคะ บางช่วงเขาก็มีโปรของแถมให้นะคะ ก็ลองไปดู ลองไปหาซื้อกันดู ลองมาใช้นะคะ ยิ่งคนปกติ ยิ่งลองดู ยิ่งเห็นผลเร็วมากเลย ฝน confirm นะคะ เพราะว่าขนาดฝนใช้อะไรมาทุกยี่ห้อแล้วไม่เห็นผล มาเห็นผลเอาตัวนี้แหละค่ะ ลองดูนะคะ เอ็กเซ่นะคะ ฝากไปด้วย ลองดูใครอยากขาวแบบสุขภาพดีนะคะ ไม่เป็นอันตรายนะคะ ลองดูนะคะ เขาเป็นเวชสำอางนะคะ ไม่ได้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้อะไร ที่ ไม่ปลอดภัยต่อผิวเรานะคะ ก็ลองดูนะคะ ขนาดฝนป่วยนะคะ ยังใช้ได้ แล้วก็เห็นผลนะคะ ยิ่งคนปกติยิ่งเห็นผล ฝนว่าน่าจะ 100% เลยนะคะ ก็ลองไปดูนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่เชื่อก็ลองไปใช้ดูนะคะ ไม่ได้เสียหลายเลยนะคะ เพราะเขาปลอดภัยนะคะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ จิตสบายกายแข็งแรงนะคะ